แม่เมย์ตื่นเต้นมากน้องมายูยอมเล่นละครแล้ว เชื่อลูกสาวต้องติดใจ ออกอาการตื่นเต้นสุดๆสำหรับผู้จัดคนสวย เมย์ ปทิตา กำเนิดพลอย หลังเคยให้สัมภาษณ์พูดถึงน้องมายู ลูกสาววัย 8 ขวบ ไม่มีความสนใจเข้าสู่วงการบันเทิง ตามรอยการเป็นนักแสดงเหมือนพ่อกับแม่อย่างแน่นอน แต่ล่าสุดแม่เมย์ได้โพสต์เซตภาพลูกสาวขณะกำลังเข้าฉากแสดงละครเรื่องแรก กรงดอกสร้อย ที่ตนเองเป็นผู้จัด พร้อมเขียนแคปชั่นด้วยความดีใจว่า น้องมายูยอมเล่นละครแล้วนะคะ แม่ตื่นเต้นแล้วหนึ่ง ไม่คาดฝันว่ามายูจะเล่น เริ่มแล้วติดใจแน่นอน รอดูตอนออกอากาศรอคิวออนแอร์ค่ะ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิง และแฟนๆ ต่างเข้ามาร่วมแสดงความดีใจกับแม่เมย์น้องมายู รวมถึงซุปตาสาวอย่างอ้ำพัชราภา ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า โอ้ยหลาน พร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีแดง